มาด้านนี้นะคะ เอฟ ซี ด้านนี้เป็นไทยนิยมนะคะป้าแมวให้ไปสองกระถางเลยนะไทยนิยมนะคะ เอฟ ซี ไปปลูกเป็นเปลี่ยนเป็นกระถางหกกระถางแปดได้เลยนะคะอันนี้นะเป็นไม้สร้างหัวแล้วค่ะมีไทยนิยมไปสองกระถางนะคะมีรัตนศิลป์เป็นฟอร์มกอสวยๆแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะชุดนี้นะคะสามร้อยเจ็ดสิบบาทส่งให้ฟรีนะคะแล้วมีลูกไม้ด่างไปอีกเป็นฟอร์มกอนะคะลูกไม้ด่างเนาะนี่นะคะอยู่ในชุดที่หนึ่งนะคะ เอฟ ซี อยู่ในชุดที่หนึ่งนะคะ เอฟ ซี นะคะอยู่ในชุดที่หนึ่งค่ะ เอฟ ซี บอกว่าแมวเลยนะชุดที่หนึ่งค่ะ ต่อมาชุดที่สองค่ะชุดที่สองนะคะมีนาลีบุรพานะคะหนึ่งต้น แล้วก็ได้อันนี้ไปอีกหนึ่งต้นนะคะสวยมากเลยนะแล้วก็มีรัตนสินค่ะได้เป็นฟอร์มกอนะคะได้ไปสองต้นนะในกระถางนี้นะคะรัตนสินฟอร์มกอแล้วมีลูกไม้ใบใหญ่ๆไปอีกต้นหนึ่งนะคะเป็นเป็นฟอร์มกอนะลูกไม้นะคะนี่นะเป็นฟอร์มกอเวลาเขากัดสีแล้วเขาจะสวยมากนะคะ สามร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะชุดที่สองมีนาลีบุรพานะคะบอกป้าแมวนะคะชุดที่สองที่มีนาลีบุรพาอย่างนี้ป้าแมวก็รู้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะชุดที่สองค่ะ ชุดที่สองนะคะ เอฟ ซี มีนาลีบุรพามีไทยนิยมนะ แล้วก็รัตนสินฟอร์มกอมีลูกไม้ใบอันนี้ใบใหญ่มากเลยนะคะ เอฟ ซี เนาะเขาจะเกิดเป็นสีชมพูสวยมากนะคะ ชุดที่สองนะคะนี่นะ เอฟ ซี บอกป้าแมวชุดที่สองที่มีนาลีบุรพามีชุดเดียวค่ะมีชุดเดียวนะคะชุดที่สองนะชุดที่หนึ่งก็มีชุดเดียวค่ะ ค่ะต่อมาเป็นชุดที่สามค่ะเห็นไหมคะรัตนสินเป็นฟอร์มกอเลย เอฟ ซี นี่นะคะรัตนสินฟอร์มกอแล้วอันนี้นี่ก็เป็นฟอร์มกอเหมือนกันค่ะ มีสอพิญญาแล้วคู่ชายชนไปด้วยนะคะนี่นะแล้วก็ยังมีหนุมานไปอีกต้นหนึ่งนะคะ เอฟ ซี อันนี้เป็นฟอร์มกอไปเนาะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้สวยมากนะคะ อันนี้ป้าแมวจำชื่อไม่ได้เลยเนี่ยนะคะตอนนี้เป็นฟอร์มกอนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ได้ไปทั้งหมดนะคะชุดที่สามนะสามร้อยเจ็ดสิบบาทเท่ากันค่ะส่งให้ฟรีนะคะ นะคะโทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะ เอฟ ซี อันนี้ป้าแมวขอแบบโอนนะคะ ต่อมาเป็นชุดที่สี่ค่ะนี่สวยค่ะ เอฟ ซี เห็นไหมคะสวยมากแล้วนะคะ เอฟ ซี สวยมากๆเลยนี่นะคะท่านใดชอบแบบนี้มาแล้วนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าอะไรเนาะ เพชรศรีปทุมนะคะ เอฟ ซี เพชรศรีปทุมนะคะอันนี้เป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วนะคะ เอฟ ซี ไปถึงไม่เปลี่ยนเป็นกระถางแปดได้เลยนะเพชรศรีปทุมที่ เอฟ ซี ซื้อป้าแมวไปเขาจะกัดสีแบบนี้เลยนะคะเพชรศรีปทุมค่ะต่อมาด้านนี้ค่ะมีรัตนโกสินทร์ รัตนสินขออภัยค่ะรัตนสินหนึ่งต้นแล้วมีนพเก้านะคะนพเก้านะคะนี่รัตนสินแดงสวยๆแบบนี้เลยนะเป็นฟอร์มกอ หงดารุณนะคะ เอฟ ซี หงดารุณเวลากัดสีเขาจะสวยมากนะ เป็นฟอร์มกอนะคะหงดารุณนะคะเป็นฟอร์มกอจ้ะ นี่นะคะหงดารุณเวลากัดสีแล้วเขาจะเป็นแบบนี้นะเขาจะสวยกว่านี้ค่ะหงดารุณนะคะจะกัดสีสวยมากค่ะเป็นบอนเก่าค่ะนี่นะคะหงดารุณนะคะ เอฟ ซี ป้าแมวให้เป็นฟอร์มกอไปเลยนะไม่ใช่ได้ต้นเดียวนะคะ อยู่ในชุดที่สี่นะคะ อยู่ในชุดที่สี่ค่ะสามร้อยเจ็ดสิบบาทเท่ากันค่ะ ทุกชุดป้าแมวจัดเป็นฟอร์มกอให้หมดเลยนะคะ คุ้มค่ะ อันนี้ชุดชุดสุดคุ้มเลยนะคะ ฟอร์มกอนะคะสามร้อยเจ็ดสิบบาทส่งให้ฟรีค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่ห้าค่ะ ชุดที่ห้านะคะ เอฟ ซี ณเมืองนนท์ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นนะณเมืองนนท์นะคะ ด่างเปิดด่างมาสวยมากค่ะ ด่างเหลืองแดงขาวเลยนะคะนี่นะ สวยมากค่ะณเมืองนนท์แล้วก็มีรัตนสินเป็นฟอร์มกออีกหนึ่งกระถางนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ แล้วมาต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ก็ได้เป็นฟอร์มกอไปเลยนะคะ เอฟ ซี ต้นนี้แมวลืมชื่อนะนี่นะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ ได้เป็นฟอร์มกอไปเลยเนาะนี่นะคะ อยู่ในชุดที่ ห้านะคะ ชุดที่ห้าค่ะ ชุดที่ห้านะคะ สามร้อยเจ็ดสิบบาทเท่ากันจ้ะ ต่อมาชุดที่หกค่ะ ชุดที่หกนะคะ เป็นฟอร์มกอเป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วนะคะพรหมพิมานค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะพรหมพิมานนะคะ ได้เป็นกอกอไปแบบนี้เลยนะ ในกระถางนี้มีสามต้นนะคะพรหมพิมานนะคะ เป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วจ้าต่อมาด้านนี้นะคะ นี่นะคะ มีชมพูทวีปนะคะ ชมพูทวีป อ่ารัตนสิน องค์หญิงทอฝันนะคะนี่กระถางนี้นะ อยู่ในชุดที่หกนะคะ แล้วก็มีเศรษฐีสุพรรณค่ะ ขัดชมพูสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ เศรษฐีสุพรรณนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ เศรษฐีสุพรรณนะจ๊ะ นะ สามร้อยเจ็ดสิบบาทเท่ากันค่ะ นี่นะคะ ชุดที่หกค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่เจ็ดค่ะ ชุดที่เจ็ดนะคะ ชุดที่เจ็ดได้พระรามนะคะ พระรามไปหนึ่งฟอร์มกอเลยนะคะ เอฟ ซี พระรามนะคะ แล้วมาด้านนี้นะคะ สวยมากค่ะ ต้นนี้ป้าแมวลืมชื่อแล้วกันนะคะ เอฟ ซี แต่เขาเขาเปิดด่างมาสวยมากนะคะต้นนี้นะ เป็นไม้ที่มีชื่อนะคะ ได้ไปสองกระถางนะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะติดชื่อไปให้นะนี่นะคะ ได้ไปสองต้นเลยนะคะในกระถางนี้นะ สวยมากค่ะ แล้วต่อมาด้านนี้ค่ะ เป็นฟอร์มกอสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ เป็นฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ รัตนสินมีเพชรเจ็ดสีและมีชายชนนะคะ ในกระถางนี้นะ นี่นะคะ เอฟ ซี บอกฟอร์มกอพระลักษณ์กันเอพระ พระรามนะคะ ฟอร์มกอพระรามนะคะนี่นะ ได้ไปทั้งหมดสามฟอร์มกอนะคะสามร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ ส่งให้ฟรีนะคะ ต่อมา ค่ะอันนี้อยู่อยู่ในชุดที่เจ็ดค่ะ อยู่ในชุดที่เจ็ดนะคะ ชุดพระรามนะ อยู่ในชุดที่เจ็ดค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่แปดค่ะ ชุดที่แปดนะคะ อันนี้ป้าแมวลืมชื่อนะคะ ได้ในกระถางนี้ได้ไปสองต้นค่ะ ก็มีพระรามอีกหนึ่งฟอร์มกอนะคะ พระรามหนึ่งฟอร์มกอ นี่นะคะ เอฟ ซี ต้นนี้ชื่อว่านางเสือดาวนะคะ ต้นนี้นะ อีกต้นนี้จำชื่อไม่ได้นะ ได้เป็นฟอร์มกอไปนะคะ สามร้อยเจ็ดสิบบาทเท่ากันค่ะ ส่งให้ฟรีนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี ได้ วันนี้ป้าแมวจัดชุดสุดคุ้มให้เลยนะคะ อันนี้เวลาโตไปเขาจะใบใหญ่สวยมากค่ะ นี่นะคะ แต่ละต้นนะ สวยแตกต่างกันไปค่ะ เอกลักษณ์ของบอนนะคะ ชุดที่แปดค่ะ ต่อมาด้านนี้นะคะ ต้นนี้ชื่อว่าปอละมัดนะคะ เอฟ ซี ปอละมัดนะคะ ได้เป็นฟอร์มกอนะคะ ไม่ใช่ได้เป็นต้นเดียวนะคะ ได้เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ได้เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ มาด้านนี้ค่ะ ต้นนี้ป้าแมวจำชื่อไม่ได้นะคะ อันนี้เขาจะออกคล้ายๆแสงพระธาตุนะคะ แต่ไม่ใช่นะ นี่นะคะเขาจะสวยมากนะคะ นี่นะคะ ได้ไปหนึ่งฟอร์มกอ มาด้านนี้นะคะ นี่นางเสือดาว อันนี้ได้เจ้าปอแก้วไปด้วยนะคะ เป็นฟอร์มกอใหญ่ๆเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ได้ไปทั้งหมดสามฟอร์มกอนะคะ สามร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ ชุดที่เก้าจ้ะ ชุดที่เก้านะจ๊ะ ต่อมาเป็นชุดสุดท้ายค่ะ ชุดที่สิบนะคะ ชุดสุดท้ายเนาะ นี่นะคะ ได้บอนด่างไปอีกหนึ่งต้นนะคะ น่าจะเป็นศิลาหุ้มทองด่างนะคะ เอฟ ซี ศิลาหุ้มทองด่างเนาะ แล้วมีชายชนไปอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นฟอร์มกอไปทั้งหมดเลยนะคะนี่นะ ฟอร์มฟอร์มกอนะ ชุดที่สิบชุดสุดท้ายนะคะ แล้วก็ยังได้สีเบญจรงค์กัดสีมาแล้วนะคะ สีเบญจรงค์ในกระถางนี้มีน้องออกมาแล้วนะ เป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วค่ะ แล้วก็ยังได้พญาพันวังไปอีกหนึ่งฟอร์มฟอร์มกอนะคะ ชุดสุดท้ายนะคะ ชุดที่สิบค่ะ ชอบชุดไหนโทร add ไลน์หาป้าแมวได้เลยนะคะ เอฟ ซี วันนี้ป้าแมวขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ที่เป็นกำลังใจและอุดหนุนบอนสีป้าแมวเสมอมาค่ะ ขอบคุณมากๆจ้า สวัสดีค่ะ